โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบหก บ้านหนองหิน เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สี่ บ้านหนองหิน ตำบลถาวร อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ บนเนื้อที่จำนวน สามสิบ ไร่ หนึ่งงาน เก้าสิบหก ตารางวา ในปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับประถมวัยถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนรวมทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเอ็ด คน ข้าราชการครู ยี่สิบ คน โดยมีนายสนองแก้วอำไพเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และนายสานิตรณทีเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน การอ่านเป็นการพัฒนาด้านสติปัญญา ความรู้ ความสามารถ พฤติกรรม และค่านิยมต่างๆ รวมทั้งช่วยก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพัฒนาชีวิต ไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดของชีวิต การอ่านจึงมีความสำคัญต่อชีวิตประจำวัน และต่อการเรียนเพราะการอ่านเป็นหัวใจของการจัดกิจกรรมทั้งหลายในการเรียนการสอนและมีความสำคัญยิ่ง อันจะส่งผลต่อการเรียนการสอนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ดังนั้นการปลูกฝังนิสัยรักการอ่านตั้งแต่เยาว์วัย จึงเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบหก บ้านหนองหิน จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านทั้งระบบขึ้นโดยมีผู้รับผิดชอบโครงการ คือ นางอมรรัตน์รณที วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาส่งเสริมให้ครูมีความรู้ความสามารถในการจัดกิจกรรมสร้างเสริมนิสัยรักการอ่าน และ สอง เพื่อส่งเสริมกระตุ้นเตือน นักเรียนให้เกิดทัศนคติที่ดีต่อการอ่าน มีนิสัยรักการอ่านมากขึ้นขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง แต่งตั้งคณะทำงาน สอง ประชุมทำความเข้าใจในเรื่องการสร้างเสริมนิสัยรักการอ่าน สาม ดำเนินกิจกรรมสร้างเสริมนิสัยรักการอ่านดังนี้ กิจกรรมอ่านข่าวยามเช้า กิจกรรมเสียงสื่อสัมพันธ์ กิจกรรมเอื้ออาทรเพื่อนช่วยเพื่อน กิจกรรมห้องสมุดมีชีวิตกิจกรรมบ้านรักการอ่าน กิจกรรมค่ายรักการอ่าน กิจกรรมอ่านข่าวยามเช้า เป็นกิจกรรมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนมีจิตวิญญาณในการอ่าน เลือกอ่านหนังสือที่มีคุณค่า สอง นำการอ่านไปใช้ในการเรียนรู้ชีวิตประจำวัน สาม นักเรียนสนุกและมีทัศนคติที่ดี ทำให้มีนิสัยรักการอ่านมากขึ้น ขั้นตอนการดำเนินงาน นักเรียนรวบรวมข่าวสารจากหนังสือ หนังสือพิมพ์ จากโทรทัศน์ นำมาเล่าสู่เพื่อนหน้าห้องเรียน ในช่วงเช้าก่อนเรียนวิชาแรกประมาณ ห้า นาที กิจกรรมเสียงสื่อสัมพันธ์ เป็นกิจกรรมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ช่วยในการส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการแสวงหาความรู้อย่างเป็นระบบ และเผยแพร่ความรู้สู่สาธารณชน เป็นการสร้างนิสัยรักการอ่านให้เกิดกับนักเรียน วัตถุประสงค์ หนึ่ง นำประโยชน์จากการอ่านมาเล่าข่าว สอง มีวิจารณญาณในการอ่าน เลือกอ่านหนังสือที่มีคุณค่า สาม นำการอ่านไปใช้ในการเรียนรู้ชีวิตประจำวัน และ สี่ นักเรียนสนุกและมีทัศนคติที่ดี ทำให้เกิดนิสัยรักการอ่านมากขึ้น ขั้นตอนการดำเนินงาน นักเรียนรวบรวมข้อมูลข่าวสารจากหนังสือ หนังสือพิมพ์ จากโทรทัศน์ นำมาวิเคราะห์วิจารณ์ หาข้อเท็จจริงจากข่าวที่จะนำเสนอ และนำเสนอข่าวสาร ช่วงพักกลางวัน โดยใช้เสียงตามสายของโรงเรียน กิจกรรมเอื้ออาทรเพื่อนช่วยเพื่อน การเรียนการสอนในแต่ละชั้น ย่อมมีความแตกต่าง ด้านการรับรู้ของนักเรียนแต่ละคน ปัญหาการอ่านไม่ได้ เป็นอุปสรรคอย่างยิ่งต่อการเรียนการสอน กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน เป็นหนทางหนึ่งที่จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้กับนักเรียน สอง เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเพื่อนกับเพื่อน สาม เพื่อกระตุ้นเตือนนักเรียนที่อ่านไม่ได้ เกิดความมุมานะในการเรียน ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง สำรวจนักเรียนในแต่ละชั้น ทำการคัดกรอง สอง มอบหมายงานให้ครูประจำชั้นและครูที่ปรึกษา สาม จัดนักเรียนที่มีความสามารถ เป็นพี่เลี้ยงแก่เด็กอ่อนเป็นรายบุคคล สี่ จัดเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม และเป็นที่ปรึกษา ห้า เตรียมแบบทดสอบเพื่อให้เพื่อนไปทดสอบเพื่อน หก รวบรวมและสรุปผลงานเสนอผู้บริหาร กิจกรรมห้องสมุดมีชีวิต ห้องสมุดเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ ซึ่งนักเรียนสามารถเสาะแสวงหาความรู้ได้ตลอดเวลา การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน จะช่วยให้นักเรียนกระตือรือร้นในการแสวงหาความรู้ และใฝ่รู้ใฝ่เรียน วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้มีดังนี้ หนึ่ง เพื่อสร้างความตระหนักให้นักเรียน ครู ผู้บริหาร เห็นความสำคัญของการอ่าน และมีนิสัยรักการอ่าน ตลอดจนให้การอ่านนำไปสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต สอง เพื่อส่งเสริม สนับสนุน กิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน และ สาม เพื่อให้สถานศึกษาจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน และมีทักษะการอ่านในระดับที่สูงขึ้น กิจกรรมบ้านรักการอ่าน เป็นกิจกรรมทางเลือกหนึ่งที่ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน วัตถุประสงค์ของกิจกรรมมีดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมนักเรียนและประชาชนให้มีนิสัยรักการอ่าน และ สอง เพื่อเป็นสถานที่สำหรับนักเรียนและประชาชนในเขตบริการของโรงเรียน ได้อ่านหนังสือในยามว่าง ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง ประชุมชี้แจงคณะครู ผู้ปกครองนักเรียน สอง วางแผนออกแบบสถานที่ สาม จัดหาวัสดุเตรียมสถานที่ในการก่อสร้าง สี่ จัดหาอุปกรณ์ หนังสือต่างๆ เพื่อนำมาจัดในบ้านรักการอ่าน ห้า แต่งตั้งผู้รับผิดชอบในการดูแล ให้นักเรียนจำนวนสองคน ไปรับหนังสือจากห้องสมุดทุกเช้า และตรวจนับเก็บในเวลาเย็น หก จัดตอบปัญหาแข่งขันการอ่าน จากหนังสือในบ้านรักการอ่านทุกสัปดาห์ และมอบรางวัล และ เจ็ด ประเมินผล กิจกรรมค่ายรักการอ่าน เป็นกิจกรรมสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม วัตถุประสงค์ของกิจกรรมมีดังนี้ หนึ่ง เพื่อจุดประกายให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน และ สอง เพื่อให้นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง ประชุมชี้แจงคณะครู ผู้รับผิดชอบ สอง จัดทำหลักสูตรในการเข้าค่าย สาม จัดหาวิทยากรตามหลักสูตร สี่ รับสมัครนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม ห้า ดำเนินการจัดเตรียมสถานที่ อุปกรณ์ และ หก ประเมินผลและรายงานผล โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบหก บ้านหนองหิน ได้ดำเนินการโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านทั้งระบบแล้ว พบว่าครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และนักเรียนมีนิสัยรักการอ่านเพิ่มมากขึ้น ควรส่งเสริมสนับสนุนให้โครงการนี้ดำเนินการต่อไปอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนสืบไป ขอบคุณค่ะ